สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่คอร์ส Linux Centralized Log นะครับ ในคอร์สในคอร์สนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการ log ในในตัวระบบ ไม่ว่าจะเป็น Linux Windows หรือว่าในส่วนของ log ที่มาจากอุปกรณ์ Network นะครับ อย่างเช่น Switch Router นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราพูดถึงไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ log ที่ถูกพ่นออกมาหรือถูก gen ออกมาในในทุกๆระบบนะครับ เราก็จะหาวิธีป้องวิธีจัดการ log พวกนี้ให้ให้ง่ายขึ้นในการเข้าตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คนะครับ ก็จะมีวิธีการอยู่นะครับ ในข้อนี้ผมแบ่งออกเป็น แปด ส่วนหรือว่าหรือว่า แปด part นะครับ ใน part แรกนะครับ เราจะพูดถึง overview ของ log นะครับ แล้วก็พูดถึงซอฟต์แวร์ที่นิยมใช้กันในการบริหารจัดการ log นะครับ แล้วก็รูปแบบของ log นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับในในคอร์สนี้ที่เราที่เราจะเรียนกันเนี่ย เราจะพูดถึง log อยู่อยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ syslog นะครับ syslog นี่เป็น log ที่ถูก gen ขึ้นมาจากตัวระบบเองนะครับ จะมีทุกๆแทบจะทุกๆอุปกรณ์หรือว่าทุกๆเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เราก็จะมาหาวิธีการในการจัดการตรงนี้นะครับ ใน part ที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมเครื่องมือจัดการ log นะครับ การปรับแต่ง Security นะครับ แล้วก็ที่จำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับการ Setup Linux เพื่อที่จะทำเป็นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็คือการ Setup LAMP Stack นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็ต้องลองไปดูที่คอร์สตัวตัวแรกเลยที่เกี่ยวข้องกับ Linux ของทาง ITSER ที่จัดทำขึ้นมานะครับ รวมถึงใน part ที่สามนะครับ ก็เราจะใช้ซอฟต์แวร์ที่บริหารจัดการ log ซึ่งจะบอกว่าเป็นกลายเป็นตัวที่คนใช้เยอะนะครับ ก็คือ rsyslog นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นพวก syslog ng นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไปคุยในรายละเอียดอีกทีนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีการทดสอบส่ง log อะไรต่างๆนะครับ รวมถึงการบริหารจัดการให้ log เนี่ยสามารถถูกเก็บในรูปแบบต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นถูกเก็บเป็น database นะครับ ก็จะมีวิธีการนะครับ ในคอร์สนี้ก็จะสอนทุกท่านให้ให้ลองปรับแต่ง log ดูว่าจะต้องทำยังไงบ้างให้สามารถส่งเข้าไปในฐานข้อมูลได้นะครับ แล้วก็มีการใช้ตัว log analyzer นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตอนนี้ใน part ที่หกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องจะบอกว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับในในเรื่องของการจัดการ log ก็คือเราจะใช้ ELK นะครับ ELK เป็นตัวย่อของของ Service นะครับ E ก็คือ Elastic นะครับ L Logstash นะครับ แล้วก็ K คือ Kibana นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ สาม ตัวนี้ในการบริหารจัดการ log นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ part ที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งในส่วนของ ELK นะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานนะครับ part สุดท้ายเลยก็คือเป็นเรื่องของอเราจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการบริหารจัดการเขาเรียก access log นะครับ access log จากตัว Apache นะครับ เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคนที่เข้ามาดูเว็บไซต์เราเนี่ยมาจากที่ไหนของโลกได้บ้างนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ ELK นี่แหละในการดูนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ใช้แค่ syslog หรือว่า rsyslog log analyzer ในการวิเคราะห์นะครับ คราวนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ต้องต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใหม่มากสำหรับคนที่จะบริหารการ log นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวในส่วนถัดๆไปนะครับ เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดลึกๆในใน part ต่างๆเลยนะครับ